วันนี้พามาร้านบุฟเฟ่ต์เกาหลีเริ่มต้นที่ 219 บาทค่ะ 219 บาทจะไม่ได้ปิ้งย่างนะคะ ถ้าอยากได้ปิ้งย่างด้วยเพิ่มเป็น 329 บาทค่ะ ไม่รวมน้ำนะ มีไข่ดองน้ำปลาหรือกุ้งดองน้ำปลาด้วยนะคะ อย่าลืมสั่งกันนะ ชื่อร้าน Songdo ถ้าอ่านไม่ผิดนะ จะอยู่ย่านเมืองทองนะคะ เดี๋ยวทิ้งพิกัด location ไว้ให้นะ นี่เราก็อย่าลืมสั่งไก่ทอดซอสเกาหลีนะ มันดีมาก
อร่อย ไก่ทอดเกาหลีนะคะอร่อยมาก
นี่น่าจะเป็นชื่อร้านภาษาเกาหลีมั้ง ใครอ่านออกบอกด้วยจ้า
เอาเมลอน ไม่มีอันนี้หรอเมลอน มาตามหาไอติมต่อนะคะ เพราะว่าร้านเมื่อกี้ไม่มีไอติม
โอเค ไปละ กลับบ้านได้